ขณะนี้เกิดการชุมนุมหลายกลุ่มหลายฝ่าย บางครั้งต่างสีต่างเวลา บางครั้งหลากสีเวลาเดียวกัน ต่างสถานที่ต่างเงื่อนไข บ้านเมืองเกิดความสะดุดกึกขยึกขยัก ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า ทางออกของปัญหาในสถานการณ์ขณะนี้ แต่ละฝ่ายควรพิจารณาด้วยใจกลางๆ พิจารณาด้วยเหตุผล ทำจิตให้กว้าง ดูหลายปัจจัยประกอบกันได้อย่างไร
โอ้อาจารย์จะคลายปมอย่างไรเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำใจให้กลางๆดูปัญหาให้รอบคอบทำจิตใจให้กว้างขวาง
โหอาจารย์ผมจนปัญญาจนด้วยเกล้าจริงๆมันยากครับอาจารย์ตอนนี้นี่ใครแหลม มาแสดงความคิดเห็นหรือเสนออะไรขึ้นมา โดนตีโดนตอกกลับทุกที
อาจารย์กลัวถูกด่าสิ
ผมก็ไม่กล้าหรอกครับอาจารย์ เนี่ยผมว่ามันจึงเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยครับอาจารย์ครับ
ผมเองก็รู้สึกว่าถ้าอาจารย์เล่นโยนแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะคลายปมอย่างไรนะเพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าจะต้อง พิจารณาด้วยเหตุผลทำจิตใจให้กว้างแล้วก็ทำใจกลางๆแล้วจะต้อง แนะนำหรือเสนอแนะเดี๋ยวก็ถูกด่าเหมือนกันแต่บังเอิญอาจารย์
ทำไมครับ
ผมไปพบบทความหนึ่ง
ครับ
ที่อยู่ในบล็อก OK Nation แล้วบทความกวนน้ำให้ใสในแนวหน้าเนี่ยเขาเอามาลง
เหรอ
มันมีอรรถรสบางอย่างคล้ายๆกับปมที่เขาตั้งเลย
เหรอฮะ
อาจารย์จะลองดูไหม
ใครเป็นคนเขียนเรื่องนี้หรือครับอาจารย์
เขาใช้นามปากกานะว่าชัยแมนยู
เหรอฮะ
ใครคือชัยแมนยูก็ไม่รู้ล่ะ
เขาพูดแบบ
เราไปดูว่าเขาพูดอย่างไร
กลางๆเหรอครับ
กลางๆอย่างไรไหมเราพอจะฟังได้ไหม นะครับ
ผมขอฟังแล้วก็ขอดูหน่อยครับอาจารย์
แล้วฟังแล้วก็ต้องคิดนะ
ครับ
ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งทะเลาะกับเขาซะก่อนนะ
ครับ
ฟังเขาทั้งหมดก็แล้วกัน
ครับ
เห็นต่างอย่างมิตร บทความของสารส้ม ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าที่นำข้อเขียนที่น่าสนใจ ที่เขียนโดยบล็อกเกอร์นามชัยแมนยูแห่ง oknation.net คอลัมน์นี้ ดูจะเป็นกัลยาณมิตรหรือแนวร่วมของพันธมิตรมาอย่างยาวนาน จึงส่งความเห็นที่มีต่อการชุมนุมของพันธมิตรในครั้งนี้มาให้เปิดหูเปิดตา เมื่อใดก็ตาม ที่มีใครคนหนึ่งลุกขึ้นตะโกนว่า ชาติของเราถูกรุกราน คนไทยผู้มีความรักชาติของตนทุกคน ต่างต้องรู้สึกไม่พอใจ และจะต้องเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ พันธมิตรที่รัก คุณทำถูกต้องแล้วครับ กับการออกมาป่าวร้องให้พี่น้องชาวไทยได้รับรู้ว่า ไอ้เขมรชั่วช้ามันกำลังรุกรานแผ่นดินไทย ชาติไทยของเรากำลังจะเสียดินแดน จริงครับ ที่ประชาชนและทหารกัมพูชา ต่างก็รุกล้ำเข้ามาปักหลักทำมาหากินอยู่บนผืนแผ่นดินที่เราเชื่อกันว่าเป็นผืนแผ่นดินไทย ที่ผมเองก็รู้สึกไม่สบายใจที่รัฐบาลใช้คำว่าพื้นที่ซับซ้อนมาโดยตลอด โดยที่ทหารไทยไม่ได้ทำหน้าที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินอย่างเต็มที่ อย่างที่ควรจะเป็น ทหารไทยได้แสดงออกซึ่งความอ่อนแอให้เพื่อนบ้านได้เห็นมาเป็นลำดับ อันอาจเนื่องมาจากรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นผู้บังคับบัญชาของทหาร ต่างมีแนวทางในการทำงานกับประเทศเพื่อนบ้านไปในแนวทางโอนอ่อนผ่อนตาม จะด้วยความหวังดีต่อชาติ หรืออาจจะเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจส่วนตัว ผมเอง ก็มิอาจจะทราบได้ จริงครับ ที่รัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมา หรือว่ารัฐบาลชุดนี้ ต่างก็ไม่มีความใส่ใจ หรือมีความตั้งอกตั้งใจ ในการแก้ปัญหาข้อพิพาทอย่างจริงจัง เพราะลำพังแค่แก้ปัญหาของรัฐบาลเองยังแทบเอาตัวไม่รอดกันแทบทุกรัฐบาล จริงครับ ที่รัฐบาลชุดนี้ ไม่ได้มีท่าทีขึงขังจริงจังต่อข้อพิพาทระหว่างประเทศ จนดูคล้ายกับว่าชาติของเรากำลังอ่อนแอกว่าและปล่อยให้กัมพูชารุกราน ผมยอมรับครับว่าที่ผ่านมาคนไทยหลายๆคน รวมทั้งตัวผมเอง แทบจะไม่ได้ให้ความใส่ใจในปัญหานี้ อาจจะด้วยความรู้สึกว่ามันยังเป็นปัญหาที่ไกลตัว ลำพังแค่ทำงานเลี้ยงตัวเองให้รอดไปวันๆหนึ่ง มันก็แสนลำบากยากเข็ญเต็มที ไหนเลยจะมีเวลาไปห่วงหาอาทรปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องร่วมชาติตามแนวชายแดน พันธมิตรที่รัก คุณทำถูกต้องแล้วครับ กับการออกมาปลุกให้คนไทยและรัฐบาล ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานี้ เพราะหากไม่มีกลุ่มคนเช่นพันธมิตร ก็อาจจะยังไม่มีใครคิดใส่ใจในปัญหาใหญ่ของบ้านเมืองอย่างจริงจังก็ได้ แต่มันควรหรือไม่ครับ ที่คุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องเหล่านั้น ไปพร้อมๆกับการยื่นเงื่อนไขทั้ง3ข้อ ที่คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจว่า ไม่น่าจะมีรัฐบาลไหนให้การตอบสนองในข้อเรียกร้องของคุณได้ พันธมิตรครับ ที่คุณบอกว่าด้วย MOU 43 จะทำให้เราเสียดินแดนนั้น ผมเชื่ออย่างที่พันธมิตรพูดครับว่า น่าจะมีความเป็นไปได้ และในขณะเดียวกัน ผมก็เชื่อที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกด้วยว่า ด้วย MOU 43 เราจะมีกรอบในการเจรจา และเราจะไม่เสียดินแดน ทำไมผมถึงคิดหรือเชื่อเช่นนั้น ในเมื่อสองฝ่ายมีความเห็นแย้งกัน แล้วผมมาบอกว่าเชื่อทั้งสองฝ่ายได้อย่างไร คำตอบง่ายๆก็คือผลของการเจรจามันยังไม่เกิดไงครับ จึงมีความเป็นไปได้ในทั้งสองทางว่า เราอาจจะรักษาดินแดนเอาไว้ได้ หรือเราจะต้องเสียดินแดนเหล่านั้นไป เพราะตัวแปรที่จะทำให้เราได้มาหรือเสียไปนั้น มันไม่ได้อยู่ที่กระดาษเพียงไม่กี่แผ่นนั้น แต่มันขึ้นอยู่กับคนที่เราแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนในการเจรจาตามกรอบของสัญญานั้นต่างหากล่ะครับ ว่าคนคนนั้นหรือกลุ่มคนนั้น จะพร้อมใจกันเจรจาด้วยจิตวิญญาณของคนรักชาติ และมีความพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะปกปักรักษาไว้ซึ่งผืนแผ่นดิน ที่เราทั้งหลายเชื่อกันว่า มันคือผืนแผ่นดินของเราหรือไม่ หากจะมีคนไทยซึ่งไม่มีความรักในชาติกำเนิดของตน แต่มุ่งไปที่ผลประโยชน์ส่วนตัวไปเป็นตัวแทนในการเจรจาไม่ว่า MOU 43 จะยังคงอยู่หรือโดนฉีกทิ้งไปแล้วหรือไม่ ผลที่ได้ก็คงไม่ต่างกัน ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ จึงไม่มีความสามารถที่จะไปยกเรื่องราวแต่ก่อนการที่ผ่านมาเพื่อที่จะโอ้อวดตนหรือเหยียบหัวคนที่ไม่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์ได้ แต่เอาแค่เหตุการณ์ใกล้ๆตัวที่ผมโชคร้ายเกิดมาทันครับ ได้เห็นการกระทำอันพอจะเรียกได้ว่าน่าจะเข้าข่ายขายชาติได้ ก็อดีตรัฐมนตรีตาเหล่คนหนึ่งของไทยนั่นยังไงล่ะครับ ภายใต้การมีอยู่ของ MOU 43 ไอ้คนคนนั้นมันก็ยังใช้ความสามารถในการเจรจาความเมืองให้ประโยชน์ตกแก่ประเทศเพื่อนบ้านได้ และน่าจะเป็นชนวนชั่วร้ายหนึ่งซึ่งทำให้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ มีโอกาสที่จะปะทุเป็นการรบราฆ่าฟันกันได้ในเวลานี้ ถ้าคุณจะถามผมว่าและผมมั่นใจหรือว่ารัฐบาลชุดนี้จะแก้ปัญหานี้ได้ ผมก็ขอตอบกลับด้วยความมั่นใจว่าไม่มีทางครับ กับปัญหาที่สั่งสมมาอย่างยาวนานนับหลายสิบปี ผมไม่เชื่อว่าจะมีรัฐบาลชุดไหนจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ในเร็ววันนี้ สำคัญอยู่ที่เราจะมีความเชื่อมั่นในรัฐบาลชุดนั้นๆได้หรือไม่ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเดินไปสู่โต๊ะการเจรจา รัฐบาลชุดนั้นจะมีความจริงใจให้ความสำคัญต่อผลประโยชน์ของชาติ หรือให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่ากัน แต่ที่ผมพอจะมองเห็นได้ในรัฐบาลชุดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมมองไปที่หัวหน้ารัฐบาล ผมยังมองไม่เห็นว่านายกรัฐมนตรีคนนี้มีผลประโยชน์ส่วนตนใดๆแอบแฝงอยู่ ในการทำหน้าที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล และที่สำคัญผมยังไม่เห็นการกระทำใดๆของนายกรัฐมนตรีที่ควรค่าแก่ข้อกล่าวหาอย่างรุนแรงว่าขายชาติ การออกมาชุมนุมปักหลักพักค้างของพันธมิตรในเวลานี้ ผมคงมิบังอาจที่จะไปติเตียนหรือต่อว่าการแสดงของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยได้ แต่ลองช่วยกันคิดต่อเนื่องกันอีกสักหน่อยดีไหมครับ ผมไม่ได้มองการไกลไปถึงการจะได้มาหรือเสียไปของผืนแผ่นดิน อันเนื่องมาจากผลของการชุมนุมในครั้งนี้ แต่ผมขออนุญาตที่จะตั้งสมมุติฐานเป็นคำถามว่า ถ้ากลุ่มคนที่อ้างว่ารักประชาธิปไตยอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจะนัดชุมนุมกันอีกครั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ได้ตัดสินใจที่จะปักหลักพักค้างอยู่กลางถนนราชดำเนิน หรือยึดราชประสงค์อีกครั้ง อย่างที่เคยทำมา ด้วยข้ออ้างที่ว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็คือพันธมิตรยังทำได้ แล้วประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรครับ และถ้าหากว่าคนกลุ่มนั้นได้ตัดสินใจทำการอย่างที่ว่าจริง ทั้งที่เรารู้กันอยู่แก่ใจว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นไม่ได้กระทำการด้วยความหวังดีต่อผลประโยชน์โดยรวมของชาติ เทียบเท่ากับกลุ่มมวลชนคนที่เรียกตัวเองว่าพันธมิตร แต่คุณจะให้รัฐบาลดำเนินการอย่างไรครับ คุณจะให้รัฐบาลสลายการชุมนุมของคนกลุ่มหนึ่ง โดยปล่อยให้คนอีกกลุ่มหนึ่งชุมนุมอยู่ได้ หรือว่ารัฐบาลจะต้องปล่อยให้คนไทยทั้งสองกลุ่มชุมนุมปิดถนนกันไปตามอำเภอใจ หรือว่าจะให้รัฐบาลใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมของคนทั้งสองกลุ่ม และถ้าเป็นอย่างที่ผมตั้งสมมุติฐานขึ้นมาจริงๆ ไม่ว่าจะรัฐบาลนี้จะเลือกทางออกทางไหน ประเทศไทยของเราก็จะมีแต่ความวุ่นวาย ไม่รู้จบสิ้น พันธมิตรที่รัก ผมเข้าใจในข้อเรียกร้องของคุณ และขอขอบคุณที่ได้ช่วยกันนำปัญหาที่สั่งสมกันมาอย่างยาวนาน มาจุดประเด็นให้คนในชาติและรัฐบาล ได้มีความตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานี้ เพื่อที่ได้ช่วยกันรักษาผืนแผ่นดินของเราไว้ แต่ผมยังไม่เห็นมีความจำเป็นถึงขั้นที่ประชาชนจะต้องลุกขึ้นมาปักหลักพักค้างกันอยู่กลางถนน ในเวลาและสถานการณ์ของบ้านเมืองในขณะนี้ ชัยแมนยู
โอ้
อาจารย์ฟังแล้วน่าคิดนะ
ต้องเก็บไปคิดต่อเพราะว่า คุณชัยแมนยูเป็นใครก็ไม่รู้แต่ว่าเขียนอย่างกลางๆเขียนให้เรา ได้คิดอะไรเยอะทีเดียว
แล้วก็เขียนแบบ ให้เกียรติทุกฝ่าย เคารพความคิดทุกฝ่าย
แล้วก็ปรารถนาดีอยากจะเห็นบ้านเมืองพัฒนา
และก็เป็นความหวังของคนไทยทุกคนเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
ที่อยากเห็นเหมือนที่คุณชัยแมนยูพูด
ครับ